เสพติดการช่วยตัวเองมีวิธีแก้ไหมครับ
เสพติดจนถึงกับเสียการเสียงานเสียเวลา วิธีแก้นะคะอันที่หนึ่งก็คือการทำตัวให้มันยุ่ง
อืม
อันที่สองก็คือนะคะ
อืม
ก็คืออย่าปลุกเร้าตัวเอง
ค่ะ
นะคะ บางคนดูคลิปตลอดเวลาเลย แต่อีกอันนึงคือเรื่องอาหาร
อืม
เขาเชื่อว่าการที่เรามีอารมณ์ทางเพศเยอะนี่คือเราทานโปรตีนเยอะ ก็ต้องอาหารที่มีโปรตีนลง
ค่ะ
พระนิชลีเคยไปอ่านว่า ท่านฉันสมอ
อืม
หรือสมุนไพรบางอย่างเพื่อลดกำหนัดลง อันนี้ก็จะมีการแนะนำด้วยนะคะ ว่าสมุนไพรตัวไหนจะลดกำหนัดลง ก็สรุปว่าถ้าเรารู้ว่ามีปัญหาเราก็หาวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าไม่ไหวจริงๆหักห้ามใจไม่ได้นี่คือคุณหมอช่วยได้ไหมคะคุณหมอต้องพบหมอด้านไหนคะอืม
พบแพทย์เลยค่ะ พบจิตแพทย์เลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง การช่วยตัวเองนี้เป็นภาวะย้ำคิดย้ำทำอย่างหนึ่งนะคะ การให้ยาลดการย้ำคิดย้ำทำก็จะสามารถลด
อืมๆ
นะคะ พฤติกรรมตรงนี้ได้แต่พบจิตแพทย์นะคะ เวลาเรามีปัญหาทางจิตแพทย์ก็จะสามารถวิเคราะห์ภาวะทางจิตของเราได้ แล้วก็แก้ปัญหาจิตแพทย์ต้องไปค้นพบสาเหตุ
รักคืออะไร